สบายดีเพื่อนๆเบิดสุขุสุคนมื้อนี้สาวบัวสิมาอ่อมไก่เนาะ ก่อนสิไปอ่อมไก่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้สาวบัวคำ Channel แหน่เด้อจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็อย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อเพื่อนใหม่ก็ใจเย็นๆเด้อก็สิไปหาสิไปพ้อเบิดคุบ้านดอกจ้า แต่ว่าสิไปช้าแหน่ ไปไวเดี๋ยวหลังคาสิปลิวเบิดเนาะจ้า เราก็มาเบิ่งวัตถุดิบกันก่อนเนาะว่ามีหยังแหน่ ก็มาเบิ่งกันเลยจ้า ก็มีไก่เราสับแล้วนะล้างแล้วนะ ผักชีลาว ถั่ว มะแข้ง เขือเปราะ แล้วก็ มะระขี้นก เห็ดนางฟ้า ผักก็มีผักตำนิ่ง ผักตำลึง ผักโหระพา ผักผักกาด ผักกาด <laughs> มันล้างรวมรวมกันน่ะเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ซุปก้อน ข้าวคั่ว ผงชูรส ผงรสดีเนาะก็มีส่ำนี้แล้วก็พริกแห้ง เราก็สิมาตำพริกแห้งกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเริ่ม เราก็มาเริ่มตำพริกกันเลยเนาะพริกแห้ง ตะไคร้อะเราเอาใส่ในหม้อไปแล้ว ตำพริกตำพริกก็พอแล้วเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้บ่แหลกละเอียดปานใดพอหยาบหยาบ ไป ไป ปรุงกันเลยในหม้อกันเลยเนาะ หม้อเราก็เดือดดีแล้วก็มาเริ่ม ปรุงกัน อ่อมไก่สาวบัวนี่ก็ใส่ปลาร้าก่อน ใส่ไก่ลงด้วย อุ๊ย จักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาใส่มะเขือ น้ำไก่เราก็ เดือดแล้วเนาะร้อนแล้ว ปรุงด้วย เบื่อก่อนให้มันสุกก่อน ตามด้วยสุกร ผงรสดี ผงชูรส ตามไปด้วยบักพริก เดี๋ยวโขลกไว้ หม้อไปก่อนเด้อพี่น้องให้มันเดือดก่อนจึงมาใส่ผัก
เอา
เรียงน้ำเข้ากระเดือดเดี๋ยวก็มาเอาผักใส่เลยเนาะเอามะเขือ
อู้ ค่ะ
ขอใส่ เดี๋ยวขอ
บ่เอามือเลย แน่เฮ้ย
มาปรุงกันด้วยเปิดฝาหม้อกันเลยพี่น้อง มาเอาผักใส่เพียง หอม ใส่ผักไปด้วย หอมไปหอดทางขุนบ่พี่น้อง ใส่ผักเยอะๆ ผักตำนิ่ง ได้ได้งาม เดี๋ยวเราพักมันสุกแป๊บหนึ่ง หอมไก่เข้ากับเรียบร้อยเดี๋ยวเนาะพี่น้องรอแต่มันสุก เขามาส้มแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้สาวบัวคำ Channel ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปจ้า หม้อง่ำฟ้าหม้อให้ ผักสุกก่อนแป๊บหนึ่ง กินผักหลายๆเพื่อสุขภาพจ้า เปิดกันเลยสุกผักสุกแล้วพี่น้อง หอมหอมไปหอดบ้านนั่นอยู่บ่พี่น้อง มาตักไปกินกันเลยพร้อมขึ้นโต๊ะ ปิดแก๊ส อ่อมไก่เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง พร้อมขึ้นโต๊ะกินกับข้าวสวยบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ มาเด้อแซ่บๆนำข้อยพี่น้อง ขอไปกินกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดี สบายดีเบิดสุผู้สุคน